รถยัง
สวัสดีครับ เรามากินข้าวกันครับ
จำไป
เป็นไงครับอร่อยไหมครับ
แซ่บแซ่บ
ครับ
พี่น้องทั้งแม่บอกไง
ข้าวไก่ครับ
เอาอันนั้นบ่แม่นพี่น้องทำแม่บ่แม่นบ่
เริ่มพี่น้องทั้งแม่แหละเพราะว่าน้องเคยแม่ข่อย
ข้าว กินอยู่ง่ายครับ
เอ้าเราตักเป็นน้องเคยบ่
ข้างทาง
น้อง
น้องหรือพี่
น้อง
เรียกเรียกหน้าเป็นบ่
ข้าวครับ
ไอ้
น่าอร่อยครับ
เมียนางหาเนี่ยเป็นน้องแม่ตัว
เงินนี้ไปเงินเท่านี่แยกเข้าไป
กินข้าวก่อนทำงานครับ
นี่ละ
วันนี้ทำงานกลางคืนครับ
แม่เฮ็ดงานนำกันทะเลาะกันตลอดตลอดตัว เงินบ่ได้เนาะ
ผู้ใหญ่ด้วย
นาเจียโอ้ยนาเจียแล้ว
กินข้าวกันนะครับไปกินข้าวกัน
พ่อว่าจังซั่นจังซี่แหละ
ลาเขาไปดี
ก่อนทำงานเดี๋ยววันนี้มีคลิปถ่ายทำงาน
ว่าเมียข่อย
กลางคืนตอนกลางคืนครับ
สิบอกมึงนะครับ
สวัสดีพี่น้อง
โทรไปโทรไปหาเมียตัว
ว่า
ทุกคนนะครับ
เมียข่อย
เป็นกำลังใจผมเลยครับ
ข่อยไปเฮ็ดงานแทบ
กินข้าวด้วยกันครับ
แล้ว
ทุกมือทุกมือเลยแต่ข่อยบ่ได้มีเงินนะ
อืมเมียกับจม
มี
มันว่าคือบ่ไปเฮ็ดงานงาน
เจียวครับ
อื่นซะมันว่าใครดีก็
ซุปหน่อไม้ครับ
มาโทษไปซุมือไปซุมือ
เจียวเจียวปลาร้าครับ บังไฟดิ ให้ก็ดูด้วยเจียวปลาร้าครับเจียวปลาร้า
เพราะว่าแอหมดแอหมู่ข่อยเขาเพเขาก็ได้มือละหกร้อยก็ไม่ใช่โทรได้จังซี่นะ เนี่ยเราข่อยก็เนี่ยข่อยไป
อันมื้อนี้จ่ายค่าแรงมันจะบาทถามผู้จัดการเนี่ยครับ
อ้าว
มาครับกินข้าวด้วยกัน ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับตามผมและ ขอให้ปลอดภัยโควิดครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับ คลิปนี้ก็ กินข้าวก่อนทำงานครับ สวัสดีนะครับแค่นี้ครับ เดี๋ยว
ทอดไข่ครับ
ถ่ายดูใหม่ครับ ใครตามผมก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง เจ็บจน เงินทองนั้นมาที่มานะครับสวัสดีครับ